สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็มาพ้อกับบ่าวแจมพาลุยนะครับใน EP นี้ บ่าวแจมกับสิพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดกบอยู่ในป่าครับผมพี่น้อง อยู่เป็นป่าห้วยเนาะครับเนาะ นะครับ นี่ก็เริ่มค่ำแล้วครับผมเดี๋ยวเราไป เริ่มใส่กันเลยครับผมพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นหมองลานกว้างนะครับพี่น้อง ข้างหลังครับผม ข้างในก็จะเป็นป่าครับผมพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปชมวิธีการใส่น้ำบ่าวแจมนะครับเนาะเบ็ดกบครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็เตรียมเบ็ดมาทั้งเบ็ด20หลังคือเก่าครับ เป็นเหยื่อขี้กระเดือนใหญ่ครับผมพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวไปติดตามชมไปนำกันครับผม เอาครับผมพี่น้อง ตรงนี้คือจุดแรกนะครับที่บ่าวแจมสิมาใส่นะครับผม อันนี้ลาน น้ำท่วมเรียบร้อยครับผมพี่น้อง บ่าวแจมเฮ็ดไว้ตั้งแต่เมื่อวานก่อนนะครับว่าสิมาใส่พอดีฝนมันตกครับผม เลยบ่ได้มาเนาะ แต่ที่นี่เฮาสิมา เอาหมองใดที่มันโคกๆครับผม ร้านที่เฮ็ดไว้น้ำท่วมครับพี่น้องเดี๋ยว ไปลองปักไว้ตรงนั้นครับผมมันมีดิน นูนๆอยู่ นะครับไปครับผมหลังแรกเอาครับผมมาหลังแรกกันเลยครับ นี่ครับเนี่ย ใส่เรียบร้อย มาเฮ็ดร้านเลยพี่น้อง ว่าร้านที่เฮ็ดไว้ น้ำท่วมครับผม เขาต้องมาเฮ็ดใหม่ จอบกับอะไรมาครับผมเพราะคิดว่าน้ำจะท่วมครับ คิดว่าน้ำจะท่วมคักปะนี่ ขึ้นฝนตกอย่างหนักเลยพี่น้อง เลยออกมาครับว่าสิมาใส่ เมื่อวานพุ่นละ เมื่อวานก่อนนี่แหละ หลังแรกครับผม บ่แจมใส่ทิ้งไว้นี่ หวังว่าฝนสิบ่ตกอีกเนาะ เรียบร้อยครับผม หลังต่อไปเลยครับ ครับผมพี่น้อง ร้านที่เฮ็ดไว้ก็น้ำท่วมครับ ต้องเฮ็ดใหม่ครับผม อยู่ตรงนี้นะครับ มันสูงดี ข้างในนี่ น้ำท่วมเบิดนะครับผม นี่ร้านที่เราเฮ็ดไว้ เดี๋ยวเอาขึ้นมานี่ครับผม เอาขึ้นมานี่เลยน้ำท่วม ไปครับ เอาครับผมพี่น้อง ก็สิมาจบอยู่หลังนี้เลยเนาะครับเนาะ ก็จังมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะครับผม เพราะว่าคืนนี้บ่าวแจมบ่ได้มายามเนาะ เพราะว่ามันอยู่ไกลนะครับผม แล้วก็อยู่ในป่าในดงนำครับผม บ่กล้ามาผู้เดียว เว้าง่ายๆครับผม ก็มันค่อนข้างที่จะฮกครับผมพี่น้อง เบิ่งครับผม เนี่ยป่าครับผม มันฮกนะครับผมนี่ ฮก นี่ครับ ทางนี้ก็โล่งแหน่จักหน่อยครับผมนี่ ที่ทางหันกล้องไปเนาะ นี่ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวสิใส่ไว้ตรงนี้เลยครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นลานที่บ่าวแจมเฮ็ดไว้ครับผม เฮ็ดตั้งแต่เมื่อวานก่อนเนาะ พอดีฝนตก ตรงนี้น้ำบ่ท่วมครับผมพี่น้อง ก็โอเคอยู่ พอใส่ได้ครับ บ่ต้องเฮ็ดใหม่ เสียบรวมๆพี่น้อง ไปครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกัน มื้ออื่นเช้าครับผม ว่าสิมีแต้มบ่ สิได้กบบ่ สิหมานบ่ครับผม ก็มารอลุ้นนำกันนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้าครับผม มา ก็ไปลุ้นเบ็ดกบกันครับพี่น้อง เมื่อคืนบ่ได้มายามเนาะ ไปครับ เอาครับพี่น้อง พ้อกับหลังแรกเฮาเนาะ เป็นไดคือบ่ครับ โอ้ คืออยู่นะ โดดดองๆๆอยู่พี่น้อง กบตัวน้อยอีกแล้ว โอ้ย ส่ำกันก็อยู่ทุ่งนาครับผมนี่ ตัวน้อย อุ้ย อุ้ย ตัวใหญ่โดดเข้าป่า โอ้ มันมานำกันสองตัวตัวนี้ แต่มาถืกตัวน้อยก่อน อ่ะ ครับผม เก็บครับพี่น้อง แต้มแรกแหกหมานครับ ไปครับผม หลังที่สองเลย คือบ่ หลังที่สองอยู่ทางนี้ โอ้ หลังที่สองถืกอยู่ครับผม ตัวน้อยอีกแล้ว นี่ โอ้ ตัวซ้ำๆ กัน นะครับผม มีแต่ไซนี่เลย โอ้ย อยู่ในทุ่งนาก็ไซนี่ครับผม ป่าก็ไซนี่ โอ้ กบบ่ทันใหญ่ครับผมพี่น้อง อ่ะ เก็บครับ หลังที่สามพี่น้อง หลังที่สามบ่ถืกครับผม อุ้ย หลังที่สามนี่มีอาการเลยครับผมนี่ นี่ มีฮอยอยู่ครับ แต่บ่ถืกเนาะ มีมด อ่ะ เก็บครับผมพี่น้อง กู้เลย ไปครับ หลังต่อไปครับผม หลังที่สี่ ว่าจังใดล่ะ หลังแรกหลังสองถืกนะครับผม หลังสามบ่ถืก หลังที่สี่อยู่ไสล่ะ จำบ่ได้แล้วพี่น้อง เข้าป่องไหนเนาะ เข้าป่องนี่ล่ะ โอ้ พุ้นอยู่พุ้น โอ้ หลังสี่ก็บ่ถืกครับผม มา เก็บครับพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับผม เอาครับผม มาหลังนี่มีโตครับ แต้มที่สามพี่น้อง เออ ตัวนี้มาตัวใหญ่แน่จักหน่อยครับ โอ้ นี่พี่น้องเห็นบ่ โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่ขึ้นจักหน่อยครับพี่น้อง เอาเก็บครับผม เอาล้างมันจักหน่อย ล้างน้ำไหลนี่แหละ เออ ตัวงามอยู่ตัวนี้ ตัวใหญ่ขึ้นครับ ตัวที่สาม แต้มสามครับ เก็บครับผม มาครับ ต่อเลยครับผมพี่น้อง รู้สึกว่าอิหยังล่ะ อยู่ติดๆ เบ็ดครับผม มันกบหรืออิหยังครับผม มาลุ้นกัน โอ้ กบครับผม กบ กบ ถืกอยู่นี่ แต้มที่สี่แล้วครับผมนี่ ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ โอ้ ทันตาย โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ แต้มใหญ่ครับผม โอ้ นี่ พี่น้อง ขอล้างจักหน่อย นี่ครับผม แต้มนี้แต้มใหญ่ครับ เก็บครับ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง นี่ได้สี่แต้มแล้วครับผม ได้มาแต้มที่สี่นี่ตัวใหญ่ครับ ไปครับผม ลุ้นต่อไป อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ บ่ห่างกันปานใด แม่นบ่ล่ะ อิหยังละนอนอูดๆอยู่ โอ้ นี่ครับผม แต้มที่ห้าก็มาแล้ว หมานๆพี่น้องเอ้ย มีโตอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตล้างจักหน่อย เปื้อนขี้ตม ครับ แต้มที่ห้า แสงงามอยู่นี่ เก็บครับผม ครับพี่น้อง ลุ้นแต้มที่หกกันต่อครับผม แต่รู้สึกมีโตอยู่ครับผมข้างหน้านะ นอนเอเมกอยู่ โตบ่ใหญ่ครับผมพี่น้อง ส่วนหลายโตน้อยครับ เนี่ย แต้มที่หกเฮามาแล้วครับผม นี่ โตบ่ใหญ่ครับ โตน้อยเนาะ นี่ครับผม แต้มที่หก มาเก็บครับผมพี่น้อง ขอล้างจักหน่อยนะ เรียบร้อยครับผม ไปครับ หลังข้างหน้าเบิ่ง โอ้ นี่หลังนี่ อยู่ติดคลองครับผม หลังนี่ คือบ่ ฮึ เอาแล้วพี่น้อง งานเข้าแล้วครับ หาย หลักหาย อู้ย คือสิถืกตัวใหญ่เด้อนี่ นี่ครับ เห็นแต่ฮอย ไปทางใดเนาะบัดนี้เนาะ สินำจังใดล่ะครับผม พี่น้องเอ้ย จักเข้าป่าจักลงน้ำครับ บ่จักเลยบัดนี้ พอแล้ว มันต้องถอดได้ เพราะว่ามันหลวมครับผม เมื่อวานที่บ่าวแจมปักนะ มันหลวม บ่าวแจมรู้สึกว่ามันหลวมอยู่ เพราะว่าดินมันโลมแฮงนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ แต่สิไปทางใดนะครับ คือสิโตใหญ่อยู่ดอกนี่ เบิ่งทรงครับผมพี่น้อง ดิน นี่ฮอยดินครับผมนี่ นี่ฮอยตีนมันขวัดเนาะ นี่ครับ โอ้ ตัวใหญ่ดอกนี่ ไปเลย เรียบร้อยครับ เอา เดี๋ยวค่อยมานำหาครับ น่าจะไปบ่ไกลดอก คันบ่ลงน้ำก็ไปในป่านี่แหละครับ นะ อ่ะครับผมพี่น้อง นำหาบ่พ้อครับผม จักไปทางใด นี่ มาหลังนี้มีแต้มครับผม แต่ว่าตายแล้ว หลังนี้ตาย ตายวะ ตายแล้วครับผม ติดแต่โดนเนาะ เก็บครับผมพี่น้อง หลังนี้ ตายครับ ไปครับ หลังต่อไปเลยครับผม ครับผมพี่น้อง ก็มาฮอดหลังสุดท้ายเนาะครับเนาะ หลังสุดท้ายมีอาการครับผมนี่ เบิ่งฮอย อุ้ย หลุดครับผม หลังสุดท้าย เอาครับผม อีกหลังหนึ่งก็หายเนาะ หาบ่พ้อครับผม น้ำก็ค่อนข้างจะลึกครับผม หลังสุดท้ายก็หลุดนี่ เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กู้มาครบสู่หลังแล้วครับผม ก็หายไปหลังนึงเนาะ หาบ่พ้อครับ ก็บ่เป็นหยัง นะครับ นี่ครับผม ผลงานของเขา ได้หลายอยู่ครับผมพี่น้อง พอได้ป่นนะครับผม พอได้ผัดแล้ว หนึ่งแต้ม สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณหกเจ็ดแต้มครับผมพี่น้อง เจ็ดแต้มเนาะ หายไปหลังหนึ่งก็หาบ่พ้อครับผม ป่ากับป่าทึบ แล้วก็ในคลองกับน้ำมันลึกครับ ก็เลยหาบ่เห็น เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พามาใส่เบ็ดกบเนาะ ก็หมานพี่น้อง บ่ได้ยามมื้อคืนก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม มายามเทื่อเดียว ยามเช้า มากู้เลยครับผม เอาครับ สำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้นะครับเนาะ ก็มากดไลค์กดแชร์ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผมพี่น้อง เฮ็ดผิดพลาดอันใดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำครับผม ก็บ่ได้ตั้งใจเนาะครับเนาะ ครับ เอาครับ EP นี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะ จะมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ